สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมซันนะครับ Navadety Navadet Y ไม่ใช่ Navadet นะครับผมวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับของชิ้นนี้กันนะครับแต่ไม่ใช่ของผมเพราะเป็นของของคุณกล้วยครับผม
ใช่แล้ว
ใช่อันนี้เป็นแขกรับเชิญนะครับผมนะก็ให้คุณกล้วยแนะนำตัวนิดนึงแล้วกัน
กล้วยนะคะกล้วยเป็นเพื่อนของแฟนซันค่ะซึ่งตอนนี้มาสนิทกับซันเรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็เลยแบบว่าอยากมาทำคลิปสนุกๆสักคลิปหนึ่งด้วยกันค่ะ
<laughs> งงมากงงมาก อ่า ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้ทำอยู่หลักๆทำอยู่2อย่างค่ะอย่างแรกเลยค่ะตอนนี้ค่ะขายคอลลาเจนนะคะตัวนี้
ขายของเต็มที่เลยจ้ะ
เพราะว่าตัวนี้ซันเองกินก็ชอบมากตัว่นี้ละลายดีและที่สำคัญนะคะพัดพวกสาร
<laughs> ใช
antioxidant ด้วยไม่ต้องไปกินอะไรเยอะแบบเลอะเทอะเยอะมากเลยเอาตัวเดียวจบเลยค่ะ
อ้าว ก็คือตัวนี้จริงๆชื่อนิงกี่คอลลาเจนนะครับผมเป็นคอลลาเจนรสพีชซึ่งรสชาติอร่อยมากคือ
ใช
ส่วนตัวรู้สึก่ว่าอะถ้าผมอะกินมา 2-3 เดือนเนาะก็รู้สึกว่า มันก็คือคอลลาเจนนะพูดตามตรงเจ้าของอยู่นี่ก็เป็นคอลลาเจนคือกินแล้วก็ ผมแข็งแรงเล็บแข็งแรงเล็บแข็งแรงคืออะไรเล็บยาวขึ้นเร็วอ่ะอันนี้เป็นจุดสังเกตเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ผิวก็ดูดีขึ้นจริงๆส่วนตัวผิวไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากอยู่แล้วแต่ก็รู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็แบบ maintain ได้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ของกล้วยเนี่ยลองมากับตัวเองใช่ไหมเป็นจุดด่างดำเนี่ยก็คือจางจางลงจริง
แต่พอยสำคัญของมันคือมันอร่อยแค่นั้นแหละ
กินกับอะไรก็ได้นะที่สำคัญคือเนี่ยเอาไปกินแบบซันเอาไปกินแบบ
กินกับกาแฟกินกับเหล้า
กินกับกาแฟกินกับเหล้างงมากเพราะอันนี้จะกินกับโซดาเวลาเหนื่อยๆมาก็คือกินให้มันสดชื่นคือแล้วอร่อยแล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้มีน้ำตาล
เอาไปชงเหล้าอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช่มีความเปรี้ยวมีความหวานอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทางไหนดีอะกล้วยละกัน
ใช่ ได้ติดต่อมาได้เลยทางกล้วยนั่นแหละ
เดี๋ยวจะลงเป็น description box ข้างล่างไว้ให้นะครับผมอันนี้คร่าวๆก็อุ้ย คร่าวๆคือขายทีละ20 ซอง
เรียวมาก
20ซองเท่าไหร่700เท่าไหร่วะ 790 บาท
90ค่ะ 1กล่องมี22
ก็นางก็จะมีโปรโมชั่นอะไรของนางมากมายอ่ะตามนั้นอันนี้ขายไปแล้วหนึ่งอย่าง
ใช่ ใช่อย่างที่สองที่กล้วยกำลังทำอยู่ค่ะก็คือเกี่ยวกับเรื่องเบอร์มงคล ซึ่งตอนนี้กล้วยก็ศึกษาแบบลึกลงไปกว่าเดิมอีกเพราะว่าเป็นคนชอบความลี้ลับอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าเลขมันมีพลังงานแล้วจะบอกเลยว่าทำไมถึงมาอินกับเบอร์มากเพราะว่าเบอร์คือตัวเลขที่มีพลังงานสูงสุดเพราะว่ามีการโทรเข้าโทรออกไม่รู้สิอย่างคนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้ว
อืม อืม อ่ะ เปลี่ยนไปแล้วคุณนโมก็เปลี่ยนแล้วก็มี <laughs> คุณนโมเป็นชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในช่องเราเหมือนกัน
อ้า ว
คุณนโมก็เปลี่ยนแล้วก็มีน้องที่ตามเพจเราแล้วก็ฟอล IG เราน้องม่อนก็เพิ่งเปลี่ยนวันนี้
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งเอาจริงๆส่วนตัวตอนแรกไม่ใช่ตอนแรกหรอกจริงๆส่วนตัวไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อนเพราะรู้สึกว่าตัวเองก็แบบดิ้นรนดูแลตัวเองมาแต่เด็กอะเนาะ
อืม โอ้เหมือนกันนะอันเนี้ย
แต่เอาจริงๆณจุดหนึ่งก็รู้สึกว่า เออเพิ่มไปก็ไม่เสียหาย คือเอาจริงๆส่วนตัวพอเอาเบอร์ตัวเองไป search ดูในเว็บจริงๆอ่ะ
บงมาก <laughs> มันบงมากจริง
มันชั่วร้ายทุกเว็บเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยสบายใจอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
อืม
แต่พอเปลี่ยนปุ๊บแล้วแบบคะแนนเต็มคะแนนแบบเต็มพันได้996มันคือแบบเป็นเบอร์ดีเยี่ยมที่คุณกล้วยหามาให้อะเนาะแล้วก็ราคาไม่โหดร้ายเอางี้ดีกว่าเพราะว่าเคยพยายามหามันดูโหดร้ายของคุณกล้วยก็ไม่โหดร้ายแล้วก็
อ่าใช่
take time มีเวลาคุยมีเวลาเหมือนอารมณ์พูดเกี่ยวกับเรื่องดวงเกี่ยวกับอะไรเงี้ยซึ่งก็แอบตกใจเพราะว่าหลายอย่างที่นางทักมาก็ตรงอะไรเงี้ย ก็ผลจริงๆก็มีแหละเดี๋ยวเอาไว้เล่าให้ฟังดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกทะเลไปไกลอะไรเงี้ยแต่ก็ช่วงนี้ชีวิตก็ดีขึ้นเยอะมาก
อืมอืมอืม
แบบ
คือนางไม่ค่อยทะเลาะกับแฟนแล้วค่ะ
<laughs> ไม่แล้วแบบเรื่องงานเรื่องการอะไรเงี้ยก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเย่อะแบบอยู่ดีก็
อืมอืมใช
lucky in game ขึ้นมาอีกคือส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นคนเรื่องงานโอเคอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้แบบโอเคขึ้นไปอีกแต่เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันเพราะว่าตอนนี้อะไรมันก็ยังแบบไม่ค่อย
อืม
stable เท่าไหร่
ใช่เป็นช่วงเปลี่ยนแรกๆเป็นช่วงเปลี่ยนแรก
แต่ช่วงที่รู้สึกว่าโอเคสุดก็คืออย่างน้อยเวลาทุกครั้งที่ search หรือว่าทุกครั้งที่คนเห็นเบอร์อะไรเงี้ยเราชื่นชมก็รู้สึกว่าชีวิตกูก็ไม่มีอะไรให้ด่า <laughs> เข้าใจว่าเหมือนว่าปกติเราอะ
ๆ <laughs> เออคนชมเบอร์ซันเยอะมากจริง
คือปกติเราอะบิวชีวิตตัวเองดีอยู่แล้วคือสุดท้ายอะไรก็ตามในโลกนี้มันขึ้นกับตัวเองเนาะถูกปะก็ต้องดิ้นรนอะมันไม่ใช่ว่าการที่เรามีเบอร์ดีแล้วเรานอนกระดิกเท้าอยู่เฉยๆแล้วมันจะดีอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่ถูกต้อง ใช่ เพราะว่าเปลี่ยนเบอร์แล้วคือเอาตรงๆคือต้องเปลี่ยนนิสัยด้วยเปลี่ยนแบบเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองเพราะว่าเรามีสิ่งดีๆในการดึงดูดแล้วเราก็ต้องรีบพยายามขึ้นไปอีกเพราะว่าเมื่อเราแบบเชื่อแล้วว่ามันจะเริ่มเชื่อมกับตัวเลขแล้วมันก็จะยิ่งส่งผล
อืม
ขึ้นไปอีกคือใครอยากจะรู้แบบลึกกว่านี้สามารถติดต่อแบบไม่ได้แบบไม่เปลี่ยนเบอร์ก็คุยได้นะเอาจริงเพราะว่าชอบแลกเปลี่ยนเพราะตอนนี้ก็มีหลายคนคือเขาก็ศึกษาเบอร์มาประมาณนึงแบบก็ศึกษาเหมือนกันแล้วคือเราได้เจอคนศึกษามาได้คุยกันแลกเปลี่ยนอ่ะมันทำให้เราแบบว่า
อืมอืมอืม อืม
เหมือนมี vision ที่กว้างขึ้นคือเพราะกล้วยแบบเป็นคนรับฟังอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเอ้ยตรงนั้นตรงนี้ หรือบางอย่างแค่ปรับแก้นิดเดียวค่ะ
ใช่
บางทีก็คือพลุแตกเลยปังเลย
อืม อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวลง IG นางไว้อยากสนใจอะไรทักไปหานางได้เลยไม่ต้องเกรงใจ
ได้ เป็นคนน่ารัก
เป็นคนน่ารักใช่ใช่ใช่แต่ส่วนตัวจริงๆก็คือเป็นเรื่องของใจแหละคือ
ใช่ใช่ใช่
สมมติทุกคนถ้ามีอะไรค่อนข้างเพียบพร้อมแล้วก็ <laughs> เสริมนิดเสริมหน่อยอะไรเงี้ยส่วนตัวตอนนี้นอกจากเรื่องเบอร์ที่เปลี่ยนไปก็แอบนั่งบ้าหาอัญมณีประจำวันเกิดประจำปีเกิดอะไรอยู่เหมือนกัน
โอ้เนี่ยก็บ้าตามเพราะว่าอยากจะแบบเสริมขึ้นไปอีกเนี่ยกำลังหาพวกแบบ
<laughs> เออ ใช่ เออ
เพชรพลอยอะไรเงี้ยมาใส่เสริม
ใช่แล้วแบบปกติเป็นคนบ้าจิวอยู่แล้วใช่ไหมก็ไหนๆก็ซื้อจิวบางทีก็ซื้อให้มันเสริมดวงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่อันนี้สำคัญเลยนะเพราะว่าหนึ่งในตำราที่เราเรียนอ่ะ
ต้องอย่างเราต้องการใช่ อืม
พูดเลยว่าคือ30%ของชีวิตเราอ่ะแก้ไม่ได้พวกแบบชาติกำเนิดตระกูลอะไรแก้ไม่ได้แต่การเปลี่ยนแปลงตัวเอง70%คือตัวเองเลยทั้งการสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็พวกพลังงานต่างๆและที่สำคัญหนึ่งในนั้นที่ในการเสริมดวงของเราได้ก็คืออัญมณี
อืม เออเพราะจริงๆจริงๆมันเป็นเรื่องของ
พูดจริงๆเกี่ยว
confidence ส่วนตัวนะรู้สึกว่า
ใช่
ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำตามตำราแล้วเรามั่นใจอะมันก็จบอะไรเงี้ยอย่างตอนแรกที่ซื้อกำไลแวนคลีฟเว้ยก็คือสับสนตอนแรกสั่ง
อืม
blue agate สีฟ้า
อ่า
พอไปเปิดดูเออสีฟ้าแบบคนเกิดวันอาทิตย์มันมีความขัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันก็เสริมกับราศีมีนเว้ยเออแต่ไม่เอาดีกว่านี่เมื่อไม่มีความขัดเนาะเปลี่ยนเป็นสีดำมาสี่ดำเขาบอกว่านินหรือว่า
โยนมาค่ะ อืม ใช
onyx อะไรเงี้ย
อือหืออือหือ
ทำให้ร่ำรวยก็เลยเลือกซื้อสีดำอันนี้คือเหตุผลที่ซื้อสีดำนะทุกคนจริงๆอะชอบสีอื่น <laughs> เออประมาณนั้นอืม
เอออืมเพราะว่าอย่างหนึ่งที่กล้วยอ่ะได้ดูหลายๆคนแล้วก็ได้แบบพูดคุยอ่ะอย่างหนึ่งเลยที่สังเกตเลยอ่ะคนมักจะชอบหรืออะไรดึงดูดในสิ่งที่แบบไม่เหมาะกับตัวเองอ่ะ
อ่า
มันเป็นความชอบอย่างยกตัวอย่างนะเนี่ยเกิดวันอังคารง่ายๆเลย
อืม
เลข2คือกาลกินี
อืม
ชอบมากชอบแบบชอบสองสี่ชอบอะไรเพราะเป็นคนพูดค้าขายเงี้ยแต่บางทีมันก็จะมีทริคในการเลี่ยงได้หรือใช้ตัวอื่นแทนไหมอะไรเงี้ยแต่นี่คือตัวอย่างความชอบเงี้ย
อืม อืม
อย่างเงี้ยชอบมากสีแล้วก็สีรถ
อืม
ชอบสีขาวมาก
<laughs> แต่ต้องซื้อรถสีบรอนซ์
ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ใช่เพราะว่าเคยใช้รถสีขาวสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ได้อะไรนะชนแหลกเลย
บรอนซ์เงินเออ เออแต่เรื่องนี้มีคนพูดเยอะจริงๆนะอืม
ชนแหลกเลยชนแหลกเลยคือมันก็เลยบอกเลยว่าอีกมิติหนึ่งอ่ะมันมีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อแต่นี่คือเป็นต้องบอกก่อนว่าเป็นส่วนบุคคลจริงๆเราไม่ได้แบบว่าต้องมาเชื่อแบบเรานะแต่ที่สำคัญลองกลับไปสังเกตตัวเองดู
อืม เออจริง
ว่าไปใช้อะไรกับที่สมมุติไปอ่านหรือไปเจอว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะนะมันคือกาลกินีนะลองไปสังเกตจริงๆว่าใช้แล้วจะบง
จริงๆจริงๆกระเป๋าด้วยไหม
บงบง เกี่ยวสีกระเป๋าเกี่ยว
เออ อย่างใบเนี้ยได้ดูอะไรมาก่อนป่ะก่อนซื้อ
จริงๆอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบสีดำแต่สีดำคือสีดูดซับของเราเนี่ยเห็นปะ
อ่า อันนี้คือกระเป๋าสีดำ
ใช่คือกระเป๋าสีดำเพราะว่าชีวิตเราอ่ะมีแต่กระเป๋าแบบสีสันสีสันอะไรเงี้ยเออ
<laughs> อ่า ทาดาเดี๋ยวจะเริ่มแกะแล้วนะเพราะจริงๆอย่างเรื่องกระเป๋าก่อนหน้านี้เดือนสองสามสามสี่เดือน2-3
อืม
เดือนที่แล้วมันจะมีวันเปิดซับอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่
คุณเบนซ์น่ะก็พาเราไปซื้อกระเป๋าตังค์โปเตก้าสีเขียวมา2-3 หมื่นแบบ
เราก็ไปถอยกระเป๋า Chanel มาเหมือนกันอยากเอามาให้ดูอ่ะ
เออเป็นสีดำเหมือนกันไปหยิบมาไปหยิบมา
เดี๋ยวหยิบมาให้ดู
อืม อ่าอันนี้ใช่ไหมก็คือใบนี้ใช่ไหมที่ไป
นี่ ใช่เปิดดวงมาแล้ว
ถึง ว่าของเธอจะต้องเป็นสีดำถูกป่ะเออ
ใช่ใช่
19เป็นกระเป๋าตังค์ Chanel 19จะบอกว่าส่วนตัวตอนแรกคิดว่ากระเป๋าตังค์ Chanel 19เป็นกระเป๋าตังค์ที่ เอาใหม่รุ่น 19เป็นรุ่นที่แบบดูภายนอกอ่ะมันดูแบบ chunky ดูไม่ได้ดูคลาสสิกหรือว่าดูแพงเท่ากับรุ่นคลาสสิกอะไรเงี้ย
อืม
แต่ความ Chanel อะเนาะพอจับแล้วกระเป๋าตังค์ราคาเท่าไหร่ 40,000ประมาณ
จับแล้วคือ 40,000นิด
เออจับแล้วความรู้สึกมันดีมากอืม
ๆจำไม่ได้แล้วค่ะตอนซื้อมาปุ๊บจะลืมราคาทันทีเพื่อความสบายใจ
อืมอืม เออความรู้สึก feel ดีมากหนังหนังหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยดีมากอืม
จริง บอกเลยว่ามีแบบไม่มีใครเลยนะที่พอจับแล้วจะไม่ชอบ
เออเออจริง
คือน้องอีกคนนึงคือมาจับก็แบบแม่ถูอยู่อย่างเงี้ยคือ
เออมันดีมากมันดีมาก
ดีมากจริงแล้วจริงๆสมบัติ
มันเป็นแรมใช่ไหม
ตัวนี้จำไม่ได้ว่ะ
เออมันจะมีคาฟกับแรมมันจะดูไม่ออกเหมือนกันเออเออน่าจะใช่
ใช่จำไม่ได้คือเป็นคนซื้ออะไรที่แบบ ชอบซื้อเลยคือไม่สนใจว่าเป็นอะไรนะรักษายากง่ายไม่รู้แต่พอถ้าเป็นคนที่สัมผัสปุ๊บเอาเลย
อืม อืมอ่ะแล้วอย่างอีกใบหนึ่ง
อีกใบหนึ่งนี่คือความชอบส่วนตัวเนี่ย
อันนี้เกี่ยวอันนี้สีเกี่ยวไหม
อันเนี้ยอันนี้จริงเป็นสีที่ชอบแต่ว่าไม่กาลกินีอันนี้เป็นตัวอย่างที่แบบ
อ่า อ่าโอเค
เราจะใช้ได้นานเพราะเป็นคนซื้ออะไรก็คือคิดไว้ว่า
เออ
ใช้ยาว
อันนี้ก็คือเป็น Dior Trente Montagne มีคำว่า Trente Montagne Trente แปลว่า30เนาะ Trente Montagne Wallet on chain on strap ความเจ๋งก็คือนี่ มีเอาไว้ใส่เป็นเข็มขัดก็ได
ใช่
้
เป็น
เดี๋ยวจะ insert รูปนางใส่ให้ดูแล้วกันอะแล้วก็มีช่องใส่โซ่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อุ้ยข้างในเป็นแบบ
<laughs> ใส่ได้หลายแบบใส่ได้หลายแบบ
suede เนาะหรือเป็นไมโครไฟเบอร์ไม่รู้แต่แบบ
อืม
feel ดีมาก แล้วก็มี
ติดใบเนี้ยติด
ช่องซิปเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยใส่มือถือได้เนาะไหนดูซิ
ใบนี้ติด ใส่มือถือใส่มือถือได้
อันนี้เป็น 12 Pro Max เนาะ
ใช่แล้วดูสีดีรู้เลยใช่ไหมคะว่าชอบสีอะไร
เออ
รู้เลย
ใช่โอ้ใส่ได้พอดีเป๊ะ
พอด
แล้วก็ยังมีแบบมีช่องซิปช่องนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ี ใช่ ใส่พวกใส่คาร์ดพวกอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ดู bulky ถือว่าโอเคมากๆ อ่ะ เดี๋ยวจะออกทะเลไปกันใหญ่
มาดู
เรามาดูใบที่ทำไมถึงสนใจใบนี้ คือตอนแรกใบเนี้ย เอาจริงเมื่อกี้หยิบขึ้นมาเห็นถุงผ้าก็รู้แล้ว ถุงผ้าแบบนี้ถ้ามีรูปของ Mademoiselle Coco ก็น่าจะรู้ว่าต้องเป็นรุ่นคลาสสิกแน่นอน เพราะรุ่นอื่นมันจะไม่ใช่
ใช่
มันจะไม่ให้ถุงผ้านี้เนาะ มันจะเป็นถุงผ้าสีดำเออแบบ boy หรืออะไรเงี้ย ก็เป็นรุ่น Chanel Classic จริงๆ ตัวนี้เป็นเหมือนเป็นของสามัญประจำบ้านของทุกคนเลยแหละ
ใช่ใช่
ก็คือเป็นคลาสสิก 10 นิ้วนะครับผมในสีดำแล้วก็เป็นหนังคาเวียร์ความเจ๋งคือตัวนี้เป็นอะไหล่ทอง
เอาแกะช่วยแกะ
เออ เหตุผลที่อยากจะมาพูดถึงใบนี้เพราะว่าจริง ๆ เห็นแล้วมันเป็นเหมือนเป็น ของสามัญประจำบ้านทุกคนนะเนาะแล้วก็
โอ้จริง ความรักมันคือความรัก
ส่วนตัวตอนแรกอะ รู้สึกว่ามันมีความ feminine สูงมาก แต่ยุคนี้มันเป็นยุคของแบบ gender twist อะ
ใช่
เหมือนเดี๋ยวนี้ผู้ชายหลาย ๆ คนก็เริ่มมาใช้ Chanel อะไรเงี้ย แต่ว่าที่เป็น Chanel Classic 10 นิ้วจ๋าอะไรขนาดนี้อาจจะยังไม่ค่อยเคยเห็นมาก
แต่เหมาะคุณซันมากนะ
วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องแบบ how to wear ตัว Chanel Classic 10 นิ้วนะครับผมแบบ by guys จริง ๆ มันก็เป็น ยุคนี้ทุกอย่างมันก็ไม่มีเพศอะเอาจริงสินค้าไม่มีเพศมันก็ยูนิเซ็กซ์แหละ
ไม่มีจริงๆ จริง
ใบนี้ ได้มาจากช็อปของที่
พารากอนค่ะพารากอน
พารากอนโชคดีมากเพราะว่าได้มาก่อนราคาขึ้นเนาะ
ใช่ได้มาก่อนราคาขึ้น6 เดือน
ตอนนั้นได้ประมาณ230,000ป่ะ
235,000
ตอนนี้ขึ้นไป270,000ราคาน่ากลัวมาก
ใช่
คือจริงๆ
ใช่
พอลองของนางรอบที่แล้วรู้สึกอยากได้มาก พอไปดูราคาก็แบบ ช่างมัน เออ เอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ eventually ก็รู้สึกว่าถ้าซื้อไหวซื้อได้ ยิ่งซื้อเร็วแบบไม่ได้ลำบาก ก็ควรจะมีนะเพราะว่า
จริงจริง
feel มันดีจริง ๆ อ่ะ คือ มองข้างนอกอาจจะดูแบบเฉยๆเนาะ แต่ว่าความจริงดูความคาเวียร์ใช่
มันเข้าได้กับทุก มันเข้าได้กับทุกลุคเลยอ่ะแบบ
ความหนังป่องอะไรเงี้ย อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นแบบเป็น turn lock เนาะ เป็น CC turn lock ก็เป็น signature ของแบรนด์ เปิดมาเสร็จปุ๊บ ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นกระเป๋าเป็น double flap double flap ก็คือมีกระเป๋า 2 ชั้นแหละ คือ flap อีกชั้นหนึ่ง เปิดเข้ามาก็จะมีตัว
โอ้ ความสวย
CC โลโก้อีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็จริงๆอ่ะใส่ของได้ค่อนข้างจุสำหรับชีวิตประจำวัน
มากจริงจริง
ในยุคนี้เนาะเพราะว่าเหมือนขนาดกระเป๋าอะมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถูกปะ
ใช่
เออเหมือนสมัยเราเด็กๆอะสมัยเราอยู่มหาลัยตอนนั้นกระเป๋า oversize ก็คือฮิตมาก
จริงแบกอะไรก็ไม่รู้
ใครใหญ่คนนั้นยิ่งสวยอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้มันเหมือนชีวิตทุกคนมัน compact ขึ้น เพราะฉะนั้น Chanel Classic เนี่ยตัว Medium Large ตัวเนี้ยไซส์10 นิ้วอะก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
ใช่
ข้างหลังก็จะมีเป็นอันนี้นะครับผม เขาเรียกว่าอะไรอะโมนาลิซาสักอย่างหนึ่งไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าเนาะแล้วพอเปิดเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นแบบ Secret Compartment ตัวนี้ ก็สามารถเปิดได้นะครับผมส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้เอาไว้ใส่อะไรกันหรอก แล้วก็ตรงช่องข้างหลังตัว flap ที่2เนี่ยก็สามารถเอามือสอดเข้าไปได้อย่างนี้เนาะ ข้างในก็มีช่องข้างหน้า1ช่องนะครับผม
จุจริงใบเนี้ย
จุใช่ไหม
จริง
แล้วข้างในก็คือบุหนังหมดเลยคือ ดูผ่านๆอาจจะยังไม่รู้สึกว่ามันดูแพงขนาดนั้นแต่ถ้าได้จับได้สัมผัสอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจ
อ๋อ เพราะวันนั้นจับคือจริงๆจะไปซื้ออีกรุ่นหนึ่งแต่พอเขาบอกว่าเหลือสองใบเอาเลยจ่ายเลยอีกใบนึงไม่เอาเลย
ใช่เรายิ่งอะไหล่ทองมันแบบมีความหายากอะเนาะเรายิ่งแบบพอราคามันขึ้นคนก็ ยิ่งไปซื้อมาก่อนไปชิงซื้อมาก่อนที่มันจะขึ้นไปมากกว่านี้อีกก็เดาว่า ต้นปีหน้าน่าจะถึง300,000แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
เก็บไว้ค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็
ขึ้นแข่งกับทอง
ใช่น่าจะขึ้นเร็วเร็วกว่าทองเนาะ Chanel แล้วก็เอาจริงๆอย่างเราอย่างผู้หญิงใช้อะทุกคนเห็นภาพอยู่แล้วแหละแต่พอเป็นผู้ชายใช้เอาจริง
อืม ต้องอยากเห็นภาพ
มันเท่มากคือ
แล้วเข้ากับนางการแต่งตัวนางเข้ามากเลิศ
ใช่ คือเราอะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบยูนิเซ็กซ์อยู่แล้วก็คือแบบ genderless เนาะเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราใช้ใบเนี้ย เมื่อก่อนอาจจะมองว่ามัน feminine แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีความแบบเป็น vibe ของความ cool ความชิคเนาะ
เข้ามาก
แล้วแบบความดำทองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ชอบนี่เห็นยังชอบเลย
ถ้าเราแบบปรับสายมันอย่างเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้เท่ๆเดี๋ยวรูปอาจจะ insert
ใช่ crossbody น่าจะแซ่บ
เพิ่มให้ดูเนาะ ใช่แล้วก็ cross ได้ไหมเอาจริงก็ถ้าสมมติคือส่วนตัวไม่ชอบกระเป๋า cross ที่มันอยู่ที่ตูดอยู่แล้วมันดูเนิร์ดส่วนตัวนะเพราะฉะนั้นไอ้ความ
อืมอืมอืมเหมือนกันเลยชอบแบบ
เต๋ออย่างเงี้ยมันก็จะมีความเท่ไปอีกแบบหนึ่งสมมติถ้าเราใส่ชุดสีดำทั้งชุดง่ายๆไม่มีโลโก้อื่นๆอย่างอันนี้มันมี Balenciaga เนาะมาคมนิดนึงอ่ะปิดไว้
อืม อ่า
ก็ รู้สึกดีรู้สึกว่ามันดูดีแล้วก็ไม่ได้รำคาญมันไม่ได้เต๋อมากขนาดนั้นแล้วเวลาแบบ หยิบใส่ของอะไรเงี้ยก็คือใช้งานง่าย
แต่ชอบนะเป็นคนชอบ crossbody ประมาณนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
ถ้าซื้อตัวใส่ที่ปรับได้ของแบรนด์อื่นก็จะปรับให้ยาวกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ย
แล้วผู้หญิงใช้เอาจริงเราเป็นผู้ชายตัวใหญ่สูง178
อืม
ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นด้วย
โอ้ย
<laughs> ประมาณนั้น
คนเขามีความรักอะค่ะ
ใช่ใช่ก็ยังถือว่าอยู่ในเลนที่โอเคมากๆ
โอเค
แบบ cross ไปข้างๆอย่างเงี้ยก็เท่ๆอันอาจจะตรงนี้นิดนึงแต่ว่าเอาจริงถ้าเป็น perfect สุดน่าจะอยู่ประมาณอย่างนี้ ต้องจินตนาการว่าไม่มีโลโก้อื่นอ่ะมันก็จะดู
อ่าถูกต้อง
cool อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถอดเข็มขัดเลยค่ะหยอก
<laughs> ก็ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นกระเป๋าที่ยิ่งซื้อเร็วเท่าไหร่อ่ะก็ยิ่งคุ้มเนาะเพราะว่า
จริง
พอราคา ราคามือหนึ่งมันขึ้นอะ ราคามือสองก็ขยับตาม
ใช่ใช่
คือสมัยที่มัน230,000อะเรายังเคยเห็นราคามือหนึ่งเอ้ยราคามือสองในเว็บอะไรเงี้ย170,000 180,000ซื้อได้
ใช่
เดี๋ยวนี้มัน200,000หมดแล้วอะ
ใช่ใช่ตอนนี้มือสองอยู่
เออ
นั่นเลยอะ
เออประมาณ 200,000
ถูกสุดก็ 190,000ก็ไม่มีแล้วนะไม่ค่อยไม่มีแล้ว
ใช่แทบจะไม่มีโดยเฉพาะยิ่งสีทองอะหายากมากๆมากๆคือส่วนใหญ่มือสองก็จะเป็นอะไหล่เงิน
รักเยี่ยงลูกเลยค่ะ
เออเราก็ทนทานเนาะคือ
ทนทนทน
หนังคาเวียร์มันไม่เป็นอะไรอยู่แล้วอะ
ใช่เนี่ย
แล้วแบบยิ่งซื้อมาคือราคามันขึ้นเรื่อยๆใช่ปะ ยิ่งใช้มันก็ยิ่งคุ้มมากเพราะว่า หนังพวกเนี้ยยิ่งใช้มันก็จะยิ่งเงาสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบให้ดูความงามของน้องอีกทีนึง อันนี้น่าจะประมาณโฮโล30 31เนาะ
ใช่30
เออเป็นโฮโล30เออประมาณนั้นก็ส่วนตัวรู้สึกว่าผู้ชายคนไหนที่แบบเออชอบใบเนี้ยเราที่ผ่านมามีความลังเลสับสนว่าเฮ้ยจะใช้ได้ไหมมันจะดู feminine หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อยากจะช่วย encourage ว่าจริงๆอ่ะสิ่งของอ่ะ
ใช้เถอะสวย
มัน genderless เนาะ
จริงตอนนี้ไม่มีใครกำหนดเพศอะไรทั้งนั้นแล้วอะ
เพศของสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่มี มันอยู่ที่ลุคและสไตล์ด้วยของใครของมัน
ใช่คือเราว่าจริงๆลึกๆทุกคนน่ะรู้แหละว่าอะไรเข้ากับตัวเอง
ถูกต้อง
อย่าไปสนใจคนอื่นเออ
อืม
ชอบ ก็
don't care ไปเลยค่ะ
ซื้อมาใส่ มัน happy กว่า happy กว่าที่เราซื้อของไป please ชาวบ้านน่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
ถูกปะ เออของเราอ่ะประเด็นเดียวที่ติดของใบนี้เลยอ่ะที่อาจจะติดก็คือราคาเพราะช่วงนี้ไม่มีปัญญาซื้อมันแพง
โอ้ ราคาสูง
ใช่ถือว่าเป็นของที่ราคาแพงมาก
แต่ตอนซื้อเป็นเหมือนของขวัญให้ตัวเองไงก็นิดนึง
ใช่แล้วก็คุ้มเอาจริงเป็น
คุ้ม
good choice เลยอ่ะเพราะว่าทุกคนควรจะมีอีสิ่งเนี้ยหนึ่งใบอยู่ที่บ้าน
ใช่
เพราะว่ามันเป็นดีไซน์เนาะก็คือ timeless classic ใส่ออกงานก็ได้ใส่กับชุด
ใช่
กับออกกำลังกายก็ได้ใส่กับอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
จริงใส่แบบเชิ้ตธรรมดาก็ดูลุคแบบดีขึ้นมาแล้วเชิ้ตธรรมดาธรรมดา
ใช่ใช่ โอ้แบบดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคร่าวๆเดี๋ยวจะ insert รูปที่ผมสไตล์ตัวนี้ให้ดูแล้วกันเออจริงๆตอนแรก plan แรกอยากให้คุณแฟนสะพายแล้วคุณแฟนแต่งตัวแบบบ้านๆผู้ชายมากอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตมองบน
เออประมาณนั้นแต่ก็คุณแฟนไม่ว่างสอนพิเศษอยู่ก็เลยเป็นรูปผมแล้วกันอาจจะเห็นภาพมากขึ้นแบบเอ้ยคนที่แบบแต่งตัวขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเพื่อนเพื่อนคุณแฟนนั่งอยู่นี่ก็ได้ค่ะเป็นความรัก
เออประมาณนั้นประมาณนั้นยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้าในอนาคตถ้าสมมติชอบคุณกล้วยเดี๋ยวจะชวนคุณกล้วยมาเพิ่มอีกแล้วจริงๆอะอยากเชิญมาพูดถึงเรื่องของImpact จากการเปลี่ยนเบอร์แล้วกันแต่อย่างที่บอกช่วงนี้อะไรมันยังไม่ค่อยลงตัว
ได้ได้ ต้องรอเวลานิดนึงเพราะว่าบางคนเปลี่ยนไปแล้วต้อง1 ถึง 6 เดือน
ไม่คำว่าไม่ลงตัวของกูคือ เรื่องงานอะไรเงี้ยยังไม่รู้ว่าจะยังไงดี
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่านาง choice เยอะ มีแต่แบบ
<laughs>
เรียกว่า best choice เลยอะแบบดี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 แบบดีแล้วดีอีกแล้วก็ดีขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นก็เลยแบบทุกอย่างอยากให้สรุปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีนึงเพราะว่า
ประมาณนั้น ใช่ใช่ก็ เล่าให้ฟังละกัน
ของกล้วยเนี่ยคนที่เปลี่ยนไปแล้วอะ3 ปีขึ้นไปถึง4 ปีตอนนี้กลับมาเพิ่มเบอร์กันกลับมารีวิวกันเยอะมากเพราะว่าอย่างกล้วยก็หยุดไปประมาณ2
อืม
ปีไปศึกษาหาความรู้มาเพิ่มด้วยแหละหลายๆอย่างเบรกพักตัวเองแล้วตอนนี้กลับมาแบบ พร้อมมาก
ใช่เอาจริงๆตอนแรกบอกว่าจะเปลี่ยนใช่ไหมแล้วแบบเออ มันไม่แพงมากแต่มันก็มีราคา
อืม
ก็เลยไปปรึกษาหลายๆคนในกลุ่มปรึกษาแม่เบนปรึกษาอะไรเงี้ย ทุกคนเชื่ออยู่แล้วทุกคนซื้อมาแพงอยู่แล้ว
อืม
คือหลายๆคนที่เรารู้จักแบบมีพี่คนนึงเป็นเพื่อนพี่เบนเขาเป็นแบบ investment banker เนาะ
อืม
เขาก็ ใช้เบอร์เป็นแสนเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งของเราไม่ถึงนะแบบห่างเป็น10 เท่าเลยอะไรเงี้ยก็ นั่นแหละประมาณนั้นก็คือรู้สึกว่าถ้าใครสนใจเน้นย้ำอีกทีนึงก็เดี๋ยวลง IG คุณกล้วยไว้หรือว่าถ้าใคร follow IG ผมอยู่แล้วเนาะก็จะแท็กกันบ่อยอะไรเงี้ยก็ทักไปได้เลย
ใช่
ไม่ต้องลังเล
เสริมนิดนึงสำหรับคนกังวลเรื่อง budget
อืม
ซึ่งกล้วยก็จะบอกเลยว่าลองบอก budget มาหาให้ได้คือได้หาให้ไม่ได้คือพูดกันตรงๆไม่ต้องแบบ
ใช่
เฮ้ยไม่ไหวแต่เห็นอันนี้แล้วอยากได้ไม่เอาเราอยากให้ทุกคนเปลี่ยนด้วยแบบ
อืม ความสบายใจใช
ความสบายใจแล้วก็ happy กับจุดที่เอาไปเพราะว่าการเริ่มคิดที่ดีกับสิ่งของที่เราซื้อปุ๊บมันจะเหนี่ยวนำสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
่ อืม อีกอย่างหนึ่งที่จะฝากไว้เยอะมากเบอร์มงคลกับเบอร์สวยนี่คนละเรื่องกันใช่ไหม
คนละเรื่องต้องบอกก่อนเลยว่าเบอร์สวยบางทีตองเอยเตยเอยคือบางทีมันมีคู่เลขที่ไม่เขาเรียกว่าไม่มงคลแต่อันเนี้ยแล้วแต่นะบางคนชอบเบอร์สวยเราเข้าใจซึ่งเขารับไหวก็โอเคแต่ถ้าบางคนชอบความมงคลการจัดคู่เลขอันเนี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึงก็ต้องอธิบายให้เข้าใจเพราะว่าช่วงนี้ก็คือ
เออ
ที่ช้านิดนึงด้วยคิวเนี้ยคือกล้วยก็จะ detail แต่ละคนพอสมควรเพราะว่าบางคนมาจากไม่รู้เลยพอไม่รู้อะไรเลยเราอยากอธิบายเพราะว่าพออธิบายปุ๊บมันจะคลิกมากกว่าจะได้ไม่มีข้อ
อืม
concern อะไรว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเพราะว่าบอกแล้วว่า ของแบบนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะฉะนั้นเราก็อยากให้บุคคลต่างๆหรือคนต่างๆที่อยากเปลี่ยนไปเนี่ยต้องแบบเข้าใจก่อนเพราะว่าเปลี่ยนไปโดยไม่เข้าใจและที่สำคัญเนี่ยไม่ได้บังคับ
อืม อ่า
ถ้าใครอยากจะดีขึ้นหรือลองไปสังเกตตัวเองเพราะว่ามีคำหนึ่งที่กล้วยจะฝากไว้เลยคือเก่งไม่เท่ากับเฮงและที่สำคัญเราบางครั้งอะเราก็อยากให้ดวงมากำหนดเรา
อืม เออเข้าใจ
บางอย่างอะเราต้องกำหนดเขาบ้าง
เพราะอย่างจริงๆอย่างเราอย่างเงี้ยเราเป็นคนทำงานหนักมาตลอดทุกคนเห็นสภาพแบบเนี้ย
จริง เหมือนกันเหมือนกัน
<laughs> เห็นสภาพแบบเนี้ยเราทำงานหนักเหมือนกันนะเออเราก็แบบครั้งแรกที่ก็เห็นเบอร์ก็แบบเฮ้ยนี่มันเบอร์กรรมกรเหมือนกันมาว่าต้องทำงานหนักเกินกว่า
ถึกมากงงมากนี่ถ้าไม่ไหวใช้คือแต่ถ้าใช้ในระยะยาวจะไม่สบายเห็นไหมคือทุกอย่างมันจะ
อะไรอย่างเงี้ยอืม อืม
มีความต่อเนื่องเพราะบางทีอย่ามาพูดไสยศาสตร์อย่ามาพูดอย่างเงี้ยเราพูดหลักเหตุผลเพราะเบอร์มันดึงดูดการทำงานหนักแล้วพอซันทำงานหนักเยอะๆเยอะๆมาจากการอะไรพักผ่อนน้อย
อืม อืม
ป่วยไหมป่วยมันเป็นเรื่องปกติถ้าลองคิดในแง่แบบหลักการและเหตุผลนะไม่ต้องแบบไสยศาสตร์ไม่มีเราพูดด้วยเรื่องเหตุผลเรื่องตัวเลข
อืม อืม
ก็ไม่อยากให้เพื่อนป่วยอยากให้ใช้เงินอยู่ด้วยกันไปนานๆทำกับข้าวให้เรากินทุกอาทิตย์อะไรเงี้ย
อื มอืมอืมอ่ะ
แค่นั้นเลย
โอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผม20นาทีสักพักนึงก็แป๊บนึงเลย
ใช่
<laughs> ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ